สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวตันนิมสันติสาธิตกุลนะคะ วันนี้นะคะ พวกเรากลุ่มเอลซ่านะคะก็จะมาสอนในเรื่อง phase diagram นะคะ ค่ะ เริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะ ก็คือส่วนผสมกับเฟสเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร ส่วนผสมนะคะก็คือส่วนผสมทางเคมีอย่างเช่น ส่วนผสมที่อยู่ในเหล็กกล้านะคะ ค่ะ แล้วก็เฟสนะคะก็คือส่วนของระบบที่มีเนื้อสม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทางเคมีนะคะเป็น สมบัติทางกายภาพนะคะ เหมือนกันที่ขอบเกณฑ์นะคะ แล้วก็ขอบเกณฑ์เนี่ยจะแบ่งแยกเฟสระหว่างเฟสนะคะ ค่ะ แล้วก็เฟสหลักๆนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 เฟสด้วยกันก็คือเฟสของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาดูกันที่ phase diagram นะคะ ก็คือแผนภาพที่บอกว่าโลหะนั้นเป็นเฟสอะไร แล้วก็มีส่วนผสมหรืออุณหภูมิที่กำหนดให้นะคะ ค่ะ แล้วก็กฎของเฟสนะคะ phase diagram นะคะ บอกข้อมูลว่ามีเฟสอะไร มีปริมาณเท่าไหร่ แต่ phase diagram นะคะไม่ได้บอกเกี่ยวกับรูปร่างของเฟสนะคะ แล้วก็การกระจายตัวของเฟสค่ะ แล้วก็การเกิดเฟสหรือจำนวนของเฟสนะคะ จะกำหนดโดยกฎของกิฟส์นะคะ ค่ะ กฎของกิฟส์นี่จะแบ่งเป็น2กฎด้วยกันนะคะ ก็คือกฎแรกเนี่ยจะอยู่ที่ความดันคงที่นะคะ ก็คือ P บวก F เท่ากับ C บวก 1 นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือ ที่ความดันปกตินะคะ หรือความดันทั่วไปหรือ P บวก F เท่ากับ C บวก 2 นะคะ P นะคะก็คือจำนวนของเฟส F ก็คือตัวแปรนะคะ ก็เช่นพวกอุณหภูมิ แล้วก็ส่วนผสมนะคะ แล้วก็ C นะคะก็คือจำนวนของส่วนผสม ปัจจัยที่มี ที่ส่งผลนะคะ ต่อการเกิดเฟสก็มีอุณหภูมิ ความดัน แล้วก็ส่วนผสมทางเคมีนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือกฎของคานค่ะ กฎของคานนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะต้องดูจากแผนภูมินะคะ ก็คือกฎของคานเนี่ย เมื่อเรากำหนดจุดนะคะ A B C ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็ กฎของคานเนี่ยจะเกิดที่เฟสที่เป็น liquid กับ เฟสที่เป็นของแข็งนะคะ การหาปริมาณนะคะ ก็คือเรากำหนดจุดนะคะ แบบ liquid อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ความยาว BC นะคะ หารด้วยความยาวของ AC นะคะ BC หารด้วยความยาวของ AC แล้วก็คูณด้วย 100% นะคะ ส่วนที่เป็น ของแข็งนะคะ ก็คือความยาว AB นะคะ หารด้วยความยาว AC คูณด้วย 100% ค่ะ ค่ะ โดยความยาวนะคะจะกำหนดจากแกน x นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นเรื่องการสร้างแผนภูมิสมดุลนะคะ ก็คือตอนแรกเราก็ต้องเตรียมธาตุก่อนนะคะ ที่เราจะใช้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือนำธาตุเนี่ยไปใส่ใน เบ้าหลอมนะคะ แล้วก็ พอหลอมเนี่ยได้อุณหภูมิที่เราต้องการนะคะ เราก็จะเอา thermocouple นะคะมาวัด แล้วก็นำส่วนผสมที่ได้นะคะ ไปสร้างแผนภาพสมดุลนะคะ แผนภาพสมดุลนะคะ ก็จะแบ่งเป็น2แผนภาพก็คือ1ธาตุกับ2ธาตุนะคะ แผนภาพสมดุลนะคะ ถ้าเป็น1ธาตุนี่ก็คือกราฟธาตุบริสุทธิ์นะคะ ตัวแปรที่สำคัญของการเกิดเฟสในระบบนะคะ ก็คือจะมีส่วนผสมเพียงอย่างเดียว แล้วก็ จะมีแค่อุณหภูมิกับความดันเท่านั้นนะคะ ส่วนแผนภาพ2ธาตุนะคะ ก็คือที่สภาวะสมดุลนะคะธาตุบริสุทธิ์ของ2ธาตุนี้นะคะ จะสามารถละลายเข้าด้วยกันนะคะ ในอัตราส่วนต่างๆค่ะ แล้วก็จะส่วนใหญ่นะคะก็จะ ทำแผนภาพนี้โดยที่ที่มีความดันนะคะ ในชั้นบรรยากาศ แล้วก็ตัวแปรที่สำคัญนะคะ ก็จะมีส่วนผสมกับอุณหภูมิค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นยูเทคติกกับยูเทคตอยนะคะ ค่ะ ยูเทคติกนะคะ ก็คือโลหะ2ชนิดละลายเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์ในภาวะของเหลวนะคะ แต่ไม่สมบูรณ์ในภาวะของแข็ง เพราะว่าโลหะนะคะ2ชนิดมีความสามารถในการละลายที่แตกต่างกันค่ะ ค่ะ ก็คือยูเทคติกเนี่ย จะ ทำอยู่ในสภาวะของเหลวเท่านั้น ก็คือพอของเหลวเนี่ยเกิดตัวแปรก็คือ การเย็นตัวหรือว่าเกิดความร้อน นะคะ ก็จะได้เป็นเฟสของของแข็ง2เฟส ส่วนยูเทคตอยนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของเฟสโลหะผสมที่สภาวะของแข็ง ก็คือยูเทคติกจะเป็นของเหลว ส่วนยูเทคตอยจะเป็นของแข็งค่ะ ของแข็งเกิดการเย็นตัวก็ได้เฟสของของแข็ง1 2เฟสนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมุติได้รับความร้อนก็จะกลับกลายเป็นของแข็งเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอจบเรื่องของ phase diagram เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ